โดนแล้ว
มันหนีไปแล้ว
มันทำร้ายร่างกายอะครับมันทำร้ายร่างกายครับไม่บอกอะเอาไม่มีตำรวจด้วยเสร็จกูดิเอาเสร็จกูดิไม่บอกเขาไม่บอกกูคิดว่าจะโดนจับเมื่อกี้ ก็ออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่อ่ะ วิ่งเหรอ อุ้ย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 อ้าวเอาเอาดิ โอ้ยอยู่นะเดี๋ยวหลบหลบสิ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  โคตรแจ๋วเลย ไม่หน่วงอ่ะเออใช่ครับมันมันเน็ตมันวิ่งวิ่งเต็มเต็มของมันด้วยแหละครับมันเลยมันเลยมันเลยภาพมันเลย smooth ครับ แม้ปกติภาพมันจะกระตุกใช่ไหมล่ะ สักวิ่งฉีกก่อนเลยไอ้เหี้ยแม่งควักไม้แล้วโดนกูปะเนี่ย คุณขอบูทได้ดิ จะปีนเหรอ ปีนเหรอปีนเหรอปีนเหรอ ไหนไอ เอาไปหมัดหนึ่ง อุ้ย อุ้ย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 รัวอุ้ยรัวอุ้ยอุ้ยสามบาทติดอุ้ยสี่บาทติดเหรอ อารมณ์ขึ้นเลย อารมณ์ขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยไอปีเตอร์ไอปีเตอร์อย่าเพิ่ง เออสวยน้องนี่ไงพี่เองปีเตอร์พี่เองพี่เองพี่การซื้อให้น้อง พี่เองพี่เองพี่เองไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครทำเอง ไม่มีใครทำมึงได้ไม่มีใครทำมึงได้ มับมับ โอ้โหขี้ แล้วพี่นอนบ้านพี่เฟิร์สเลยเหรอนอนบ้านเฟิร์สเลยครับผมนอนบ้านเฟิร์สเลยนอนบ้านเฟิร์สเลยเพราะว่าน่าจะอยู่ที่นี่คิดว่าประมาณสองอาทิตย์ครับกะว่ารอให้เน็ตมันหายแล้วก็น่าจะกลับบ้านแล้วครับ สองอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์คิดคิดไว้นะที่คิดไว้นะประมาณสองอาทิตย์ แต่ถ้าเร็วกว่านั้นคือเน็ตหายเร็วก็กลับไวครับ เออตัดปัญหาแม่งชอบหลุดใช่ไหม ย้ายที่ stream แม่งเลย
สะดุดอะไรวะ สะดุดอะไร อ๋อโอเค แปลแปลเขาแปลเขาข้างหน้าเราได้เราเจอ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  ไม่เอาผู้ชายนะ
ไม่ชอบ
มับ มับ
โอ้ย
แจมแจมนัวนัวนัววงในคุกวงในโอ้โหดอกนี้ตีตีหันเลยตีหันควับเลยตีหันควับเลยหลานนะมึงตีแรงจังวะยา
อาเฉิน
โอ้ย สวัสดีครับผมนี่ไง <laughs> รอดตายกูแม่งตีขวัญเลย มับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้พวกนี้เป็นมวยเป็นมวยนักแลเป็นมวยนักสวัสดีกอ
มี มี
ได้เลยจัดให้จัดให้อุ้ยอุ้ยกอยา ขอโทษสวยสวยเฉิน นางคีไปเพื่อนเต็มเต็ม
ได้ถือไม่ถึงสิบวิเฉิน
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหรอ
แม่งเสร็จนั่งขี้เรียบร้อยดินั่งยองๆไอ้เหี้ยเตะหน้าซะ ระยำ พี่เฟิร์สกลับมาไหนครับผมบอกเฟิร์สแล้วว่าเดี๋ยวเอาที่เน็ตมันหายก็ค่อยกลับบ้าน สลับกันเออ จะบ้าเหรอ บับ ก็แล้วหมัดโดดก็แล้วหมัดโดดเรียกหมัดโดดอุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้าแม่งบับกูเฉยอารมณ์ขึ้นเลย อุ้ยเอ้าเอ้าอารมณ์ขึ้นเลยอารมณ์กูขึ้นเลยอารมณ์กูขึ้นเลยไอ้หัวแดงมึงไปไหนเอ้าแม่งวิ่งหนีด้วยรู้มาก
เดี๋ยว
ปีเตอร์ตีมันสวย
เออไอ้เหี้ยใครทั้งนั้น
สวยว่ะปีเตอร์สวยว่ะ อุ้ย คุณ คุณแรงเกินไปแล้วนะคุณแรงเกินไปแล้วคุณแรงเกินไปแล้วนะคุณแรงเกินไปแล้ว ไม่ไม่ต้องร้อง
ตัวทีตัวที
อืมยังไงหมัดเฟี้ยวควายไปหมัดหนึ่ง อืมเฟี้ยวควายหมัดหนึ่ง อุ้ย
โอ้ยทำไมแตก
เต็มเต็ม
เรียบร้อยหนึ่งบง
พี่แบงค์พี่จะแยกวงอีกเปล่ายังไม่คิดจะแยกวงเลยกะว่าจะทำเดี่ยวไปอีกสักพักก็เดี๋ยวค่อยกลับไปรวมวงกัน พอใจมึงแล้วนะไอสัตว์กูเป็นแบงค์แคสแล้วนะ แหกปากให้คอแตกไปเลยพี่เฮ้ยต้องอยู่อีกหลายวันเนาะ
ก็เพลงเลย
คนบ้า
พอมาอยู่นี่อยากอยากอยากเล่นเกมนี่นะ พออยู่นี่แล้วอยากเล่นเกมพวกเกมที่แม่งแหกปากเอาหมับเขาให้หมับเขาดิอุ้ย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 โอ้โหเป็นมวยซะด้วย
ไม่หยุดต่อยไม่เก่งนะพูดไม่หยุด
เป็นเป็นมวยซะด้วยหมับเขาให้มาเลยแจมมั่วแจมมั่วสดจัดเลย สดจัดเลยสดจัดเลยสดจัดเลยมั่วสดจัดเลยลุงลุงเอาลุงสวยลุงลุงสวย ลุงอย่าตีผมลุงผมไม่เกี่ยว
ตีสนับ
ลุงลุงเอ้ยใหญ่ มึงเราใช้เราตายหมดอย่าพึ่ง
สวย
มึงเราใช้เราตายหมดโอ้ยกูบอกแล้วมึงทำอะไรตายหมดไฟเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูตายด้วย เอา ไอ้สัส เต็มเต็มกับบานเออเดมับเข้าให้ ใครวะ เสียงมันก้องก้อง มันก้องแหละห้องมันห้องมันเป็นสี่เหลี่ยมกว้างๆครับมันเลยเสียงมันเลยก้อง อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ตกใจพี่พี่โดนแล้วปีเตอร์อย่าอย่าพี่ขอพี่ขอลงก่อนดีกว่าไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้วเออพี่โดนพี่แน่นอนเลยว่ะ อยู่นะลูกป้าป๋า
ช่วยป้า
ได้เลยจ้าอุ้ย โอ้ยเอาอีกทีสิจะครบอยู่แล้ว
หนูหนูรันโฟเดสรันโฟเดส
เดฟโฟเดสเดฟโฟเดส
โอ้ย
ไอ้โทนี่ไปเก็บเลย โอ้ย
เอา
ดีไงหัวล้อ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 เอาอีกทีหนึ่งหัวล้อ
บาท
S คืออะไรเหรอ
บาท
อ๋อบาทเหรอเออเอาได้มาดิ ได้แต่บอกขอเขาขอดูงานแบบคลิปสั้นๆแบบสักเอามาแบบว่าไม่ต้องสั้นเอาไม่ต้องยาวมากอะเอามาแบบสั้นๆลองดูหน่อยขอดูงานเขาสักแบบว่าเรียกว่าไงอะเออขอดูสักยี่สิบยี่สิบวิ บอกให้เขาจัดฉากมาสักยี่สิบวิให้ดูหน่อย ขอดูขอดูสักยี่สิบวิ
แป๊บนึง บาทหรือเปล่าวะ
เออถามเขาดิ บาทใช่ไหมไอ้สัตว์บอกไอเป็นดอนก็เฮียแล้ว ถ้าบอกแล้วถ้าถ้าเป็นดอนบอกเขาเก็บเก็บเก็บไว้ดูที่บ้านนะ โทนี่ลงใช้ให้หมดดิ โทนี่ลงใช้ให้หมดดิ ลงไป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 อย่ามารู้มากลงไป
ไม่ใช่
ไอ้ลุงเฉาไปแล้วลุงเฉาไปแล้วโอ้โหเก็บของวิ่งเลยนะเก็บของวิ่งเลยนะ โอ้โหเก็บของวิ่งเก็บของวิ่งจริงจังด้วย
เอามาลายเดี๋ยวผมช่วยเองช่วยเองช่วยเอง ผมเปิดผมเปิดต่อยขาไปทีนึง
อุ้ยไปโดน
เปิดผมเปิดผมเปิด
เป็นดอน
ผมเปิดผมเปิดสุดอยู่ละ
อะไรนะ
นี่นี่
สี่ห้าทีคือ
โดนต่อยไม่ยอมไม่ยอม
สี่สิบห้าที
สามตอนไง
เท่าไหร่
พันดอล
โอ้โหเป็นดอนเลยเหรอวะเฮีย
ไม่แพงเกิน
ไอสัตว์เป็นดอนที่อย่างแพงเลยแพงเกิน บอกเขาราคามันเบาเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเป็นดอนแพงเกิน
ลุงจะไปไหนลุงจะไปไหนลุง
สี่สิบห้าทีพันดอนก็แย่แล้ว พันดอนที่สามหมื่นเลยนะเว้ย
กะหรี่ก็อย่างเงี้ยแหละ
เออพี่ว่ามันแพงเกินไปว่ะพันดอนเวอร์เกิน
เราหมัดเปล่าเปล่าหมัดเปล่าได้เปล่า
กะหรี่ดีๆมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
เออสี่ห้าทีพันดอนโคตรโหดเลยราคา
ลุงฉันจะยืนทุกทางกีดขวางเส้นทางนั้นนัวเนียอิตานัวเนียอิตานัวเนียอิตานัวเนียต่อยพวกเดียวกัน
โอ้ยไอเวเนอร์ชงไปดูได้เวในกอไม่ได้ช่วยเลยเลย
ผมจะช่วยผมจะช่วยผมยืนยันที่จะช่วยผมยืนยันที่จะช่วยผมยืนยันที่จะช่วย
โอ้ย
ใช่ผมพี่ลานะ
สวยว่ะสวยว่ะแล้วนะสวย สวยว่ะแล้วนะสวยว่ะสวยว่ะแล้วนะสวยว่ะ เอ้ยอุ้ย แตกกูแตกกูแตกกูแตกโอ้ยกูแตก <laughs> ตีตีเขาโอ้ยเทีย ไอ้สัตว์
ตอนนี้กู
มาอยู่ที่งานครับพี่ต้องดูงานโอ้แต่สี่สิบห้าทีสามหมื่นนี่แม่งแพงมากเลยครับ สี่สิบห้าทีสามหมื่นนี่แม่งโหดอยู่นะ ถ้าเกิดสมมติว่าซักประมาณที่ผมคิดไว้ต่อคลิปอะผมคิดไว้ต่อคลิปนะสิบห้านาทีอะผมคิดไว้อย่างน้อยประมาณสี่ถึงห้าพันอะพอเป็นไปได้อยู่ครับแต่ว่า ผมว่าตก ตกต่อคลิปคลิปละหมื่นแพงแพงเกินไปครับ แพงเกินไปเยอะเลย คลิปละหมื่นแม่งโหดไป
ไอ้เปียก
เฮ้ย มาแล้วไอ้นี่ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เฮ้ยเหี้ยหนึ่งพันสนับ สวยบอสสวยบอสสวยบอสบอสสวยบอสสวยบอสสวยสวยครับสวยครับน้าสวยครับน้าสวยครับสวยครับอย่าอย่ามึงจะทำให้กูตายด้วยอย่า
ลมมือ
สุดยอด
ไปครับ
เอ้ยโอ้โหไอ้หลอไอ้เลว
เขารวมกันแข่งว่า
โอ้ย
มีเงินเยอะกว่ากันเขาได้เงิน โอ ซี เออ
เต็มเต็มสินะพี่สินะพี่โดนสินะ พี่จัดให้ปีเตอร์พี่จัดให้พี่จัดให้พี่จัดให้ไอ้ตัวเนี้ย มันต้องโดดมันต้องโดดมันต้องโดดสวย อ้าวทำไมไปโดนหนูล่ะ เชื่อวันนี้มันจบช้าแล้ววะ สวยว่ะโทนี่ โอ้โห อุ้ยไอ้ลุงแก่ไอ้เวรเอ้ย อันน่ะเออดีปีเตอร์ขอบใจมากน้อง ปีเตอร์จัดการสิ ปีเตอร์จัดการซอมฝูงซอมบี้ให้พี่สิ อุ้ยโอ้โหน้ำมาจากบ้านอ่าฮะแล็บเอาไหมพี่เจอถึงที่เลยเหรอ มาให้ถึงที่เหรอ ไม่ถึงที่เหรอ ไม่ถึงที่ใช่ไหม
แรปลงมาแล้ว
โอ้ยสวยว่ะ สวยว่ะแล้วนะสวยว่ะสวยว่ะสวยว่ะนะโอ
เก็บไหม้เก็บไม่ได้
ยเต็มเต็ม
เอ้ยเอ้ยมันสิ โอ้ยลวง
ก็มาจากที่ไม่แปลกคืออะไรเหรอสิบห้านาทีสามหมื่นนี่บึ้มบึ้มเลยนะไอสัตว์คนละอันกันมึงหมายถึงอะไรกันเนี่ย เออ ไอพวกนี้ก็ซีซัว อย่าบ้ากามสิ หยุดบ้ากามสักสี่สิบห้านาทีสิ ไอ้เหี้ยบอกน้องเขาที่ขอเบิ้ลพันหนึ่งเอาปะ ไม่รอดล้ม
สวยสวยตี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  ตีซะตีซะตีซะ
สวยเลยสุดยอดเลยสุดยอดลุงแกโอ้โหเต็มเต็มหัวโอ้ยพังตายด้วยพังตายด้วยโอ้ยเกือบแล้ว
ไม่ผิดเลย
โอ้โห
ไม่ต้องขอบคุณ
พี่โคตรโหดเลยว่ะตีพี่ปีเตอร์โอ้ยอย่าทำผมพี่เฉินอย่า
นี่ นี่ไม่ต้องมาอยากทำผมไม่ต้องมาอยากทำผมมึงตัวชกเลยเวน หมัดเคลี้ยงควาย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 เป็นไงล่ะ
พี่ทำน้องทำไม พี่ทำไมพี่เละ อ่านเพียงควายเหรอ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เจอแล้ว
ใครบอสใครทำบอสบอสบอกผม
เฮ้ย อะไรกูหายลานะอยู่นี่มึงเห็นกูเป็นขี้บูธเหรอวะเนี่ยฮะ
โอ้ย
โอ้ยมันคือควายเงี้ย
โอ้ยโอ้ยอ้าวได้รักคุณรักคุณเกือบแล้วนะ
ตาย
อุ้ยอุ้ยหมัดเคลี้ยงควายอ่ะหมัดเคลี้ยงควาย
มีหมัดอยากแลกไม้อยากแลกไม้
เฮ้ยลาลายา
เปล่าโอ้ย
อยากแลกไม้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 
เออสวย สวยปีเตอร์สวยปีเตอร์สวยสวยน้อง
กูโดนไม้กูโดนไม้
ตีซะกระเพกกระเพกเลยกระเพกโอ๊ยโอ๊ย
กระเพกใช่ไหมกระเพกใช่ไหมกระเพกใช่ไหมหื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 ม จ๋าจ้า อุ้ย เต็มท้อง บอลอ๋ออย่าลืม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  แม่เต็มท้องเลยสัตว์ สลับไปรู้สึกกากจังมันกากมันเบาวะมันเบามันเก้าที แต่เวลาชกแม่งได้ใจนะเวลาเสียสลับแม่งกระแทกหัวแบบแปะแปะแปะอะไรอย่างเงี้ย มันมือสัสสัส
ทำไมฮะ ทำไม เออ เรียกมาบ่อยๆ
โอ้โห
ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วลุกไม่ขึ้น ช่วยด้วยถีบทีถีบที ถีบที ไอ้ปีเตอร์ถีบกูที วัยรุ่นถีบกูทีโอ้โหยาวเลยกูนั่งยาวเลยทีนี้ นะถีบผมที ถีบต้องถีบ โอ้ยไม่ใช่ยิง
เฮ้ยช่วยคนอยู่ไอ้นี่ก็ตีกูจังเลย
ยาวเลยกู
เออโอเค
พวกนี้ใจมึงเอามาหิดมากเลยนะ สวยป่ะโทนี่สวยป่ะ มาเขาให้ ยู บี โอเวอร์เหรอ ยู บี โอเวอร์นี่ไง อันนี้อันนี้อันนี้ ยู บี โอเวอร์เหรอ ยู บี โอเวอร์เหรอ ไอปีเตอร์ไปเลยปีเตอร์ไปเลยปีเตอร์ไปเลยพี่ขาได้อยู่พี่ขาอยู่ปีเตอร์ไปเลย อ้าวเฮียแล้วไง
สวยนะ
โอ้โหไอเปียกได้
เปียกเอาเรื่องจังอ่ะเฮ้ยเปียก เอาเรื่องจังอ่ะเพื่อน
มันต้องทีบ
ขอร้องโอเค ขอบคุณครับ
ไม่มีใครรู้ด้วย เสร็จกูละงานนี้ เชียเป็นคนดีเหรอ ว่าร้องวะถ้าคนเจอนี่ร้องวะแบบเฮ้ยมีคนมาช่วยกู ล้อเล่นล้อเล่นผมแกล้งเล่น ใจหายใจหายคิดว่าจะโดนเอามาทิ้งใจหาย ไม่ในกิจกรรมมันห้ามปล้นครับมันห้ามปล้นมันห้ามปล้นในกิจกรรม หมอหมอครับหมอ เอ่อคุณหมออยู่ไหมครับ
หมอเทียมอาเฉิน
อ้าวมีหมอเทียมซะด้วย ไปโรงพยาบาล
ว่าไงครับ
ไวเลยนะ
เมื่อกี้คนนี้เขาจะขโมยรถ
เขาชื่ออะไร
ขโมยรถ
ชื่ออะไรคุณอะว่าไงครับหมอ
อ่าเดี๋ยวโทนี่บอกว่าไปเจอที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อโอเคครับ
ผมหลับอยู่เนี่ย
ค่ะ
โอ้เมื่อกี้จะขโมยรถ
ผมไม่ได้ขโมยครับ
ดีนั่นหนูขู่มันมา
เห็นเห็นคาตาเลยชื่ออะไรเราอะ
ชื่อนรสิงห์ครับ
นรสิงห์เหรอ
ใช่ครับ
จะขโมยรถไปไหนเมื่อกี้
อ๋อก็ใช่ครับ
อ้าวเมื่อกี้ไหนมึงบอกไม่ขโมยไงสรุปว่าขโมยแล้ว
เออใช่ผมจะขโมยมีปัญหาป่ะครับ
มันโจรนะ
อ๋อ
มันโจร
ก็ไม่บอก
หนูเปิดแล้วเป็นหนูหนูเปิดแล้ว
ครับ ครับผม
มึงต่ออยู่มึงได้ยินอะไรแปลกๆบ้างไหม
ได้ยินอะไรแปลกๆคืออะไรครับ ไม่น่าได้ยินมาครับ
โอเค
มันน่าโดนนะ
เอามาดิเอาก็มาดิอ่าเสร็จกูละอย่างงี้งานนี้อืมมาดิ
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
โดนแล้ว
มันหนีไปแล้ว
มันทำร้ายร่างกายอะครับมันทำร้ายร่างกายครับไม่บอกอะเอาไม่มีตำรวจด้วยเสร็จกูดิอ้าวเสร็จกูดิไม่บอกเขาไม่บอกกูคิดว่าจะโดนจับเมื่อกี้ ก็ออกมาวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่อ่ะ วิ่งเหรอ อุ้ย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 อ้าวอ้าวเอาดิ โอ้ยอยู่นะเดี๋ยวหลบหลบสิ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  อืมหนังเหนียวเหรออุ้ยอ้าว ยังอยู่ยังอยู่มึงยังอยู่ได้ไง
เรียบร้อย
ขี้ขโมยใช่ไหมไอ้คนขี้ขโมยมานี่ขี้ขโมยใช่ไหม ขี้ขโมยกำตามทันแล้วมึง อยู่นะเราจับโจรได้แล้ว
นอนละสิงนะนอนละสิง
อยู่นะขับรถให้ป้าป๋าสิ
ได้เลย
โจรใช่ไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บมือเลย
เวลาขึ้นรถ ครับ
เดี๋ยวมึงถามเขาด้วยนะว่าเขาเคยมีเรื่องกับมึงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อครับได้ครับ
ขับไปไหนป้า
ลงโรงพยาบาลจ้า
โอ้เป็นหนูหนูเอาเขาไปทิ้งที่น้ำทะเลนะ
ป้าป๋าหลอกว่าเหี้ยเป็นตำรวจเอาไปทางอื่นเอาไปทางอื่นไปทางอื่นไปอุโมงค์แล้วอุโมงค์ล่างขวาลงล่างขวาลงล่างไป สวยปัดขวาลงเลย จอดแป๊บจอดแป๊บ พี่กูเป็นคนดีเหรอ กูนี่แหละโจรชัดๆ มึงจำไว้โจรปล้นโจรเว้ย อ่ะอยู่นะคือรถลูก
นอนละสิง
มึงต้องเจอโจรปล้นโจร
แต่ดูท่าน่าจะได้สิงศพก่อน โอ้โห โอ้โห ถ้าเธอยอมใจเย็นๆกว่านี้
<laughs>
โหหน้ามูเลยอ่ะ
เขาเป็นใครอยู่นะหนูรู้จักเหรอ
หนูไม่รู้หนูรู้แค่ว่าเขาชื่อนรสิงห์
ป้าป่าเขาไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ป้าป่างงว่าเขาเป็นใครกัน
เขาปากแซ่บมาก
ใช่เขาขโมยรถแล้วเขาปากแซบด้วย แป๊บหนึ่ง ป้าป่าไม่อยากฆ่าเขาเลยอะ ป่าไม่อยากเป็นคนใจร้ายเลยอะ
ป้าไม่ทำทำเองก็ได้นะจริง
มันไม่ดีลูก
ไม่ดีไม่ดี เอ๊ะ ป้าป๋า
จ๋า
หนูยังไม่เห็นตัวป้าออกมันน่าจะ แมลงขึ้น
เจอข้าหมกซะ
ขออย่าให้ไปสู่สุคติเถอะนะ จงเป็นสุขเป็นสุข อย่าได้ทำตัวเลวทรามอีกเลย
ไปเร็วไป ไปเร็วลูกไปเร็ว ครอบครัวโจรชัดๆไงล่ะมึงอืม ปล้นใครไม่ปล้นมึงปล้นโจรกว่านี่แหละกูปล้นมึงซะ <coughs> โอ้
เราเราจะไม่ติดถ้ำใช่ไหม
ไม่ติดแน่นอนลูกไว้ใจป้าป่าได้เลย แต่เราจะติดอยู่ในท่อนะ
นี่ไงแสงสว่าง
เห็นไหมล่ะป้าป่าบอกแล้วไม่ติดก็คือไม่ติดสิ
หวังว่าเขาจะเป็นปูนซีเมนต์ที่ดีให้แก่การก่อสร้าง
นี่เดี๋ยวหนูจะไปหามีไหม
ได้ยังไงก็ได้
แล้วเจอฮานะบ้างหรือเปล่า
เพิ่งเจอเมื่อวานครับ ป้าป๋าทะเลาะอะไรกับฮานะ เห็นฮานะบอกตัดพ่อตัดลูก
ก็เรื่อง เรื่องคนชื่อแคทนั่นแหละ แล้วบวกกับ เขาทำผิดอ่ะ เขายังไม่ยอมขอโทษ ป้าป๋าใส่ย้ำเขาแล้วนะเขาก็ยังจะกล้าแข็งข้อป้าป๋าแล้วดูเขาทำนะ ป้าป๋าสั่งห้ามอะไรเขาก็ยังฝืนทำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครสกอตเหรอ
ได้ครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไอ้สกอต
โทนี่อยู่ในเหรอ
สกอตบอกเบอร์อะไร
สามสี่สามสองสี่ครับ
พี่เพิ่งไปทำหมูมาพี่แบ่งให้เออ
โอ้ขยัน ขยันซะด้วย
เออนิดหน่อยว่ะไปเอาไปขายซะ คนขยันไม่มีอดตายหรอกหมอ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 ครับ
คะ
คิดว่าจะไม่ทันซะแล้วหมอครับ
ว่าไงครับ
ขอที
อะไรครับหนึ่งที
ขอทีขอที กับหมอแจ้งอะไรผมอะไรก็ได้ทีนึงอะขอทีนึง เอาหัวเราะหัวเราะชอบใจเอาเอา
กระเป๋าสิบหกครับ
หัวเราะไม่สด
หนึ่งที
สรุปทีเดียวหรือกี่ที
ทีเดียวฮะ
เบิ้ลไหม
<laughs>
เนี่ยเฮ้ยมันจะเกลียดเสียงว่าเฮ้ยจริงๆปวดหลังไว้เฮีย